สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสุ่มแรนดอม ให้ทุกคนนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณช่วงนี้ดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะคะ จะมาดูพลังงานของคุณเลย ตัวตนของคุณเลย ว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ และจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ในเร็วๆนี้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นความรู้สึกที่ดี มากๆเลย ถือว่าเป็นการเริ่มต้น ใหม่ที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ หรือคนโสดที่กลับมารักตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ The High Priestess นะ การเรียนรู้การศึกษา ในเรื่องของ จิตวิญญาณ สิ่งลี้ลับ หรือภายในของตัวเอง บางคนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ มี สัญชาตญาณแรงนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกหรือสัมผัสอะไรได้ ดีมากๆเลย อะไรที่เปลี่ยนไปสถานการณ์รอบข้าง ผู้คนแวดล้อม คุณจะรู้สึกถึงมันได้ง่ายมากๆ บางคนรู้สึกได้ถึงว่าเป็นคนที่อาจจะ ให้เสียงรถไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นโรคภูมิแพ้อากาศได้ง่าย อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยก็ ไม่สบายแล้วอะไรอย่างนี้นะ แปดไม้เท้านะคะ การพูดคุยการสื่อสาร บางคนอาจจะ ชำนาญในการเขียนมากกว่าการพูด ถ้าให้คุณเขียนหรือพิมพ์อะไรลงในกระดาษ หรือในสมุดหรือเป็นในโทรศัพท์อะไรสักอย่างก็ตามอะที่เป็นการพิมพ์หรือการเขียนอะคุณจะทำได้ดีมากๆ แล้วมันจะสื่อได้ถึงความรู้สึกของคุณได้อย่างแท้จริงมากกว่าคำพูด คุณอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเก่ง สื่อสารเก่งในเรื่องของ คำพูด แต่เก่งในเรื่องของการเขียนที่สื่อออกมาได้ดีกว่านะคะ Queen of Wands นะ แล้วก็เก่งในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ มีเสน่ห์ ยั่วยวน ช่วงนี้คุณอาจจะมีความกระตือรือร้นอยากที่จะทำอะไรบางอย่าง อย่างใจจดใจจ่อและตั้งใจ รู้สึกเหมือนคนที่ค้นหาตัวเองเจอ ค้นหาสิ่งที่ตัวเองรักเจอ แล้วก็อยากที่จะทำ มี passion ที่จะลงมือทำมันมากๆเลย คนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนเกิดวันจันทร์นะ อีกใบหนึ่งนะคะ มาดูพลังงานตัวตนคุณ จะดึงดูดอะไรเข้ามา อีกใบหนึ่งสิ The Death คนราศีพิจิก เป็นการตายและเกิดใหม่ บางคนเนี่ย พลังงานภายในของคุณเนี่ย The Death แล้วก็ The High Priestess เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ในพลังงานภายในของคุณ มีการตื่นรู้ มีการเข้าใจอะไรบางอย่าง สิ่งเก่าๆที่คุณอาจจะเคยยึด เคยเชื่อมา ความเชื่อ ความศรัทธาอะไรบางอย่างของคุณ เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบต้องมากระตือรือร้นทำนู่นทำนี่หรือตื่นมามี passion ในการทำอะไร แต่ตอนนี้เหมือนคุณเหมือนเป็นคนที่เปลี่ยนไปแล้วความรู้สึกภายในของคุณ พลังงานภายในเปลี่ยน มีการกระตือรือร้นที่อยากจะทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยได้เรียนรู้ ไม่เคยได้ศึกษา หรือก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยเปิดใจเลย แต่มันไม่ใช่คุณในตอนนี้แล้ว เพราะคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดราศีพิจิก แล้วก็คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรบางอย่าง เอามาดูซิว่าพลังงานของคุณแบบเนี้ย คุณดึงดูดอะไรเข้ามา คุณกำลังจะดึงดูดอะไรเข้ามาหาคุณคะ สามถ้วย ความสุข การเฉลิมฉลอง งานเลี้ยง หรือผู้คนกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาหาคุณ เป็นกัลยาณมิตรที่จะนำพาความสุขมาให้กับชีวิตของคุณนะคะ เป็นผู้คนนะ คุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาชื่นชอบคุณ และอะไรอีก อัศวินถือไม้เท้า การงานที่ เจริญก้าวหน้ากระโดดได้อย่างรวดเร็ว ก้าวกระโดดได้อย่างรวดเร็วนะคะ อัศวินถือไม้เท้าคือ เป็น อะไรที่ทำไปอย่างมี passion มีความร้อนแรง แล้วก็ก้าวกระโดดนะคะ ขี่ม้าด้วยนะ การงานที่ก้าวกระโดดอย่าง ที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน และอะไรอีกคะ Six of Cups คุณกำลังดึงดูด คู่ของคุณ เนื้อคู่ของคุณ จากอดีต คนจากอดีต หวนคืนกลับมาหรืออะไรเก่าๆ ถ้าหากว่าใครที่มี คิดถึงคนเก่าที่เขาอาจจะเคยมีความปรารถนาดี หวังดีกับคุณ หรือคุณยังรอคนเก่าที่คุณนั้นรู้สึกรักเขามากเนี่ย คนคนนั้นจะวนกลับมา หรือถ้าไม่ใช่ก็เป็นคนจากอดีตชาติเลย เป็นคนที่คุณนั้นจะรู้สึกว่า คุ้นเคยกับคนคนนี้มากๆ เหมือนคนที่รู้จักกันมานานแสนนาน คุณจะได้เจอกับ บุคคลที่เป็นที่รักของคุณน่ะ เมื่อก่อนน่ะ อดีตชาตินั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นความรักก็อาจจะเป็นความรักที่มีความแตกต่าง แต่ลงตัวนะคะ เข้ากันได้ง่ายมากๆ 6 ดาบ คุณจะมีทีม มีคนที่มาเป็นพละกำลังให้กับคุณ ที่จะสามารถนำพาคุณออกไปจาก สิ่งอึดอัดหรือคับข้องใจได้ คนที่มีพละกำลังมากนะคะ เสือ เป็นผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่มีความกล้า ใจกล้า เหมือนเสือนะ เก่งกล้าเหมือนเสือ แต่เขาจะยอมคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงที่ มีความเป็นผู้นำนะ ผู้หญิงคนนี้มีความเป็นผู้นำและมีความกล้า ที่จะขี่หลังเสือ เธอจะ มาควบคุมคุณ แต่มันไม่ใช่การควบคุมที่บงการ manipulation อะไรอย่างนั้นนะคะ แต่เหมือนเป็นทีมเดียวกันที่อยู่ด้วยกันแล้วจะนำพากัน ไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือจะนำพา กันและกันออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ดี นะ และเป็นเหมือนผู้ปกป้องผู้พิทักษ์อ่ะ เหมือนได้เจอแล้วคนที่จะมาช่วยปกป้องหรือพิทักษ์คุณ ตอนนี้ตาแม่หมอแบบจ้องไปที่หมายเลข11นะ อยู่ดีก็ไปเล็งเห็น อ้าว อะไร อ่ะ อันนี้คือเป็นการตกมานะ จะบอกว่าเป็นการขยายละกัน คือ อันนี้คือ10ดาบ ไพ่10ดาบ คือการสิ้นสุดลงของสถานการณ์ ยุ่งเหยิง ยุ่งยากที่ผ่านมา ถ้าใครที่เคยถูกเอารัดเอาเปรียบ เคยถูก ขโมยไอเดีย นะ เนี่ย หรือต่อสู้อะไรอยู่คนเดียวอะ หรือถ้าก่อนหน้านี้ คุณอาจจะถูกมองว่าเหมือนเป็นเด็กน้อย เหมือนคนที่ไม่โต หรือแม้แต่คุณเองก็ได้นะ อาจจะมองว่า เคยดูถูกตัวเองก่อนหน้านี้ หรือเคยมีความไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจอะไรตัวเอง บางอย่างอะ สิ่งเหล่านั้นจะจบลง คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พลังงานของคุณดึงดูดคนที่จะเข้ามาเป็นพละกำลัง เป็นคนที่จะมาส่งเสริมคุณนะ พันธมิตร พันธมิตร กัลยาณมิตร ที่จะมาดึงคุณ ที่จะมาเป็นทีมเดียวกันกับคุณ ออกจากอะไรที่มันไม่ดีอะ ที่แย่ๆ บางคนคุณอาจจะได้เจอแล้วเนาะ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณถ้าหากว่าคนที่ยังไม่ได้เจอเนี่ย คุณจะได้เจอเขาคนนี้จากเหตุการณ์อะไร ให้ไพ่ใบ้หน่อย ให้ไพ่ใบ้หน่อยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เจอนะ บางคนคุณอาจจะเจอแล้ว เหตุการณ์สำคัญที่จะทำให้คุณนั้นได้เจอกับบุคคลคนนี้นะคะ คืออะไร เก้าไม้เท้า การที่คุณนั้นอยู่กับอะไรบางอย่างที่ถึงขีดจำกัดแล้วนะ ตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่คุณนั้นอดทนต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว บางคนอาจจะเป็นการแบกภาระอะไรบางอย่างของตัวเองที่มันหนักอึ้งแล้วรู้สึกไม่ไหว หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ปิดกั้นตัวเอง ไม่เอาใครเลย เหมือนจะสูญเสียศรัทธาในอะไรบางอย่างไปนะคะ อะไรอีกคะ อยากสับเยอะๆนะ โอ้ The Empress นะคะ แต่คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนคุณ เมื่อคุณเจอคนคนนี้ ความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนไปเลย คุณจะรู้สึก ได้เลยว่าตัวคุณนั้นเปลี่ยนไป นะคะ จากคนที่อาจจะเคยไม่มั่นใจในตัวเอง เคยสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เคยถูก คนอื่นแบบ ไม่ได้รับการชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะทำดีไปมากมายแค่ไหน หรือลงมือทำอะไรไปมากแค่ไหน ไม่ได้รับการชื่นชม ไม่ได้รับการตอบรับ แต่เมื่อคุณเจอคนคนนี้ เขาจะทำให้คุณนั้นมีความมั่นใจ ในตัวเอง มีความรู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้สึกมี power มากๆ คุณจะรู้สึก ภูมิใจในตัวเองอะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะ แต่นี่มันคือคำใบ้ นะคะ คือการที่คุณเจอคนคนนี้ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ ดูมีคุณค่ามาก สิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเล็กน้อย จะดูมีคุณค่า มา ใบต่อไปกันเลยดีกว่า 9เหรียญ เห็นไหม พูดถึงคุณค่า คุณค่าก็มานะคะ คุณจะไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจใน คุณค่าของคุณอีกต่อไป คุณจะมองเห็นศักยภาพของคุณ คุณจะมองเห็นตัวคุณเองในมุมมองที่ ดูดี ในมุมมองที่ คุณไม่เคยมองตัวเองในมุมนี้มาก่อน บางคนคุณอาจจะไม่เคยแบบมีความมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของคุณเลย คุณอาจจะคิดว่า คุณไม่ได้ดูดีขนาดนั้น ไม่ได้แบบสวย ไม่ได้หล่อ ไม่ได้รสนิยมดีขนาดนั้น แต่คนคนนี้จะมาทำให้คุณได้เห็น ได้มองเห็น คุณค่าของคุณ ได้มองเห็นว่าคุณนั้นมีความดีอะไรในตัวนะคะ โอ้โห มีแต่เงิน Queen of Pentacles คนคนนี้จะมาซึ่ง เรื่องของการเงินด้วยนะ เป็นเรื่องของการเงินด้วย อยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะ คือเหมือนคนคนนี้เขาอุดมสมบูรณ์ในตัวของเขาอยู่แล้วนะ การที่คุณได้เจอคนคนนี้ เขาไม่ใช่คนที่จะไม่มีอะไรหรือ ยังทำอะไรไม่เป็น หรืออะไรเลยอะ แต่เขาจะเป็นคนที่ สมบูรณ์แล้ว ชีวิตดีแล้ว เก้าเหรียญแล้ว เป็นดิมเพสแล้ว คือเขาไม่ได้ขาดอะไร แต่คุณเชื่อไหมว่า คนคนนี้กลับ เข้ามาหาคุณนะ มาดูสิสถานการณ์ไหนอีก The Fool นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นงานหรือกิจการอะไรบางอย่าง การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ หรือการที่คุณนั้น ปล่อยวางอะไรไปแล้วในอดีต ปล่อยวางความทุกข์ ความเศร้า ความเหงา ในอดีตไปแล้ว เหมือนคุณกำลัง อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ อันนี้ จะบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายนะ ผู้ชาย คือคุณรักตัวเองแหละ คุณรักตัวเองแหละเก้าเหรียญ แต่เหมือนมีบางอย่างที่คุณนั้นรู้สึกว่าคุณรอคอย รอคอยหรือเฝ้ารอแต่ยังไม่เกิดผลสักที จนคุณปล่อยวางอะไรสักอย่างหนึ่งไปอ่ะ คุณปล่อยวาง คุณปล่อยชีวิตแบบจอยๆสบายๆ แล้วคุณก็จะเจอกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ โอ้ เธอจะดูสวย ดูเลิศ ดูหยิ่งหยิ่งอ่ะ ดูมีคุณค่ามากในสายตาของคุณ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะได้เจอกับผู้ชายที่ เขาไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่รักตัวเองนะ แต่เขาจะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ ไม่กล้าที่จะ ยอมรับ คุณค่าของตัวเองด้วยนะ คุณจะเจอกับผู้ชายที่อาจจะ ในสายตาคุณแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้เขาแบบ เขาใช้ชีวิตยังไง คุณอาจจะสงสัยว่าเขาอยู่ยังไงชีวิตของเขา ดูเหมือนเขาแบบสบายๆเนาะ ไม่ได้เครียด ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับอะไร เหมือน คุณอาจจะสงสัยว่าคนคนนี้เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง การที่คุณกับคนคนนี้ได้เจอกันน่ะ <laughs> มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่วุ่นวายหน่อยนะ นี่คือคำใบ้เนาะ วุ่นวาย ผู้หญิงคุณจะเจอกับผู้ชายคนนี้ก็ต่อเมื่อ คุณนั้นกลับมารักตัวเอง รักตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นผู้หญิงที่สตรองมากๆ แบบว่าไม่ได้วิ่งตามความรักหรือวิ่งหาความรัก คุณจะเจอคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะ เข้ามา หาคุณเองนะ คือผู้ชายเขาจะเข้ามาหาคุณ อันนี้สลับเอานะ ผู้ชายเขาจะเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะเข้าหาคุณ เป็นสถานการณ์ที่วุ่นวายอยู่มี5ดาบนะคะ มี5ดาบมี1เหรียญ โอ้มี The Sun เดี๋ยวก่อน ทำไมมันดูแบบ มีทั้ง The Sun แล้วก็มีทั้ง Devil อุ้ยมีทั้ง The Star เป็นสถานการณ์ที่คนใดคนหนึ่งอาจจะ มีชื่อเสียง คุณอาจจะได้เจอได้พบได้เจอกับคนที่ มีชื่อเสียงนะคะ คนดัง โด่งดังเลย คนนี้เป็นคนดังเลย เป็นคนแบบ รูปงาม นะ มีเสน่ห์เหลือร้ายมากๆ คนที่สมบูรณ์แบบ คนที่แบบหาได้ยากนะ หนึ่งเหรียญนี่ก็คือน้องแมวดำที่ติดปีก คนที่คุณอาจจะไม่เคยแบบ คาดคิดคาดฝันว่า เฮ้ย คนคนนี้หรอ ที่คุณจะได้คบกับเขา หรือเขาจะได้เข้ามาในชีวิตของคุณที่คุณจะสามารถไปพูดคุยกับเขาได้แบบนี้ หรือได้มาเป็นแฟนคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ อะไรอะ ดูสิ ดูไพ่สิ คือแต่ว่ามันอาจจะมีสถานการณ์ที่คุณนั้นจะต้องแย่งชิงเพื่อให้ได้มานะ 5 ดาบ การต่อสู้แย่งชิง <laughs> นะคะ โอ้โห เธออยู่สูงเหลือเกิน โอ้ยบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นความแตกต่างบางอย่างก็ได้นะ เหมือนมืดกับสว่างมาเจอกันเลยอะ ไพ่3ใบนี้ มี The Sun The Devil The Devil ก็เป็นอะไรที่แบบ ด้านมืดใช่ไหมด้านมืด แต่มาเจอกับ The Sun ที่เป็นสว่างอะ บางคนเจอกันในช่วงเวลาที่หลังสุริยุปราคาอะไรทุกอย่างเนี่ยแหละ สุริยุคาตนะ มันจะเกิดปรากฏการณ์แบบธรรมชาติด้วย <laughs> เฮ้ย ทำไมเราทำนายไปขนาดนั้นน่ะ แต่คืออันเนี้ยมันเปลี่ยน เกี่ยวกับ ดวงดาวด้วยอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงดวงดาวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ที่คุณจะได้เจอกับเขา หรือไม่ก็เป็นความฝัน คุณอาจจะ ฝันเห็น พระอาทิตย์ ทุ่งดอกทานตะวัน ที่สวยงาม หรืออาจจะฝันเห็นดาวตก หรืออาจจะฝันเห็นพระจันทร์ เหตุการณ์ที่แปลกๆก่อนหน้านั้นนะคะ นั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่บ่งบอกว่าคุณกับคนคนนี้จะได้เจอกันแล้วอะ หรือมาใกล้กันที่สุดนะคะ โอ้ยนึกถึงเพลงนี้เลย ดาวเกี้ยวเดือน <laughs> นะคะ เนี่ย ดาวเกี้ยวเดือน โอ้ ผู้ชายเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ตัวเองทำไมดูแบบ ไม่เหมาะสมกับเธอ แต่ไม่ท้อนะ แต่ไม่ท้อนะ The Devil ต่อให้จะ ตัวเองจะอาจจะ ขอเล่านิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแบบ เรื่องแบบเล่นๆขำๆนะ ฟังขำๆไปนะคะ ก็เนี่ย Devil ผู้ชายเขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบ ร้ายกาจ ร้ายกาจจะคู่ควรกับเธอหรอ เธอทำไมดูแบบ เป็นนางฟ้า ก็คือเหมือนซาตานไงนางฟ้า <laughs> เราจะ เข้าใกล้เธอได้หรอ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใกล้เธอได้หรอ แต่เข้าใกล้ได้เพราะอะไร The Star อาจจะมีการอธิษฐานร้องขอด้วย อธิษฐานร้องขอ ให้ได้เจอ ให้ได้ของคู่กันนะ เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ไพ่3ใบนี้ขึ้นมาคู่กันได้เนี่ย ชัดเจนว่าต้องมีการอธิษฐาน ด้วย บนบานศาลกล่าวต้องมาแหละ <laughs> เนี่ย ถึงได้เจอนะ อุ๊ย ผู้ชายก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้น่ะ เธอแบบเลอค่าหรือเกิน เธอจะชอบเราไหม เธอจะ รังเกียจตัวตนของเราหรือเปล่านะ <laughs> อะไรประมาณนี้อ่ะ แต่ผู้หญิงอาจจะ ตอนแรกอาจจะไม่รู้นะ มันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แอบชอบ อีกคนหนึ่งก่อน ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เอ้ย พอแล้ว ถ้าใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เวอร์เวอร์ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังเล่นๆ ฟังขำๆไป ไม่ต้องไปซีเรียสจริงจังอะไรมากนะคะ รับเป็นพลังงานบวกๆ ไปได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่คือทั้งหมดเป็นพลังงานของคุณที่กำลังจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านี้เข้ามานะ ที่เล่าไปเนี่ย เราดูนะคะ ถ้าใครที่เจอแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ